คุณวชิรเมธที่เมื่อเช้านี้นั่งรถไปไลฟ์ไปเหรอ
ใช่ <laughs>
<laughs>
มาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันต่อในช่วงแก้มือนะคะ เห็น เซ็ต ห้าสิบ เปิดบ่ายกระโดดลงมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแหละ แต่ว่าภาพโดยรวม เราบอกว่าการที่เราเห็นเซ็ตยืนแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คาดหวังว่าจะยืนแล้วไปต่อได้ แต่มันดูปริมๆ มันดูปริมๆเหลือเกินนะคะ กับประเด็นที่ทิ้งท้ายไว้ในช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้ว่า เราเทรดแล้วเราก็ดูตลาดหุ้นอเมริกาไปด้วย แต่ มันมีหนึ่งประเด็นว่า Apple เขาจะมีการแตกพานะคะ เราจะทำให้ในส่วนของดาวโจนส์เขามีการปรับน้ำหนักครั้งใหญ่ในรอบ เจ็ด ปีเลย เราจะได้รับผลกระทบยังไง หรือว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างรับกับประเด็นนี้พูดคุยกันนะคะ กับคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินคุณเอสสวัสดีค่ะ
คุณจอยสวัสดีครับผม
ค่ะ จริงๆตอนเช้าแอบจะดีใจนิดๆนะคะ พยายามพยายามสู้อยู่แถว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แต่ว่าดูเหมือนว่าบ่ายนี้แค่ดาวโจนส์กระโดดลงมานิดเดียวเองนะคะ เซ็ตดูเป๋เลยนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ ตลาดเราวันนี้ก็ถือว่า ดีกว่าภูมิภาคโดยรวมนะครับเพราะว่าตลาดอื่นเขาปรับฐานกันนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เกือบเกือบ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เซ็ตไทยก็ยังยังบวกได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวานเราก็เล่นแย่กว่าภูมิภาคนะครับเมื่อวานเนี่ยเรา ติดลบ
โอ้ตอนท้ายตลาดนี่แบบว่าปวดหัว
ภูมิภาคเขาบวกกัน นะครับผม เออกลายเป็นว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยต้องบอกว่าไอ้แรงหนุนเชิงบวกมันค่อนข้างจำกัดจริงๆนะครับเล่นกันแบบว่า ผมเรียกว่าเล่นกันแบบชิงจังหวะมากนะครับในในเรื่องตัวภาพตลาดโดยรวมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็
ค่ะ
หุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับก็ยังพอเป็นหุ้นที่ สามารถสร้างผลตอบแทนได้นะครับภายใต้สถานการณ์สถานการณ์ที่ตลาดมีความผันผวนปัจจุบันนะครับเอ่อตอนนี้เองเนี่ยนะครับจุดหนึ่งที่ที่ระวังก็คือตัวตลาดอเมริกาเองเนี่ยมันมันเริ่มมีการเกลี่ยน้ำหนักใหม่ที่คุณจอยได้เรียงไปนะครับสิ่งที่อาจจะกระทบชิ่งมาบ้านเราก็คือ เอ่อการเวทใหม่รอบนี้เองเนี่ยนะครับ หุ้นที่มันอาจจะ relative กับตัวหุ้นไทยก็คือตัว Exxon แหละนะครับเพราะ Exxon เองเนี่ยโดนลดน้ำหนักออกมานะต้องบอกเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงตัว
อืม
กองทุนซึ่งลงทุนตามดัชนีดาวโจนส์นี่มันมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับเขาก็อาจจะลดน้ำหนักหุ้น Energy ออกมา ซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยถ่วงนะครับต่อตัวหุ้นน้ำมันบ้านเรานะครับในเชิง relative หรือว่าความสัมพันธ์เองเนี่ยมันอาจจะมีสัญญาณการที่ underperform เพราะโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเองแม้เราเห็นว่าราคาน้ำมันมันเบรกสี่สิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลขึ้นมาตัวราคาดิบเบรนท์นะครับ
ค่ะ
บวกขึ้นมาแถวๆสี่สิบหกได้แต่สิ่งนึงที่เราเห็นก็คือเวลาเกิดเคสพายุแบบนี้ ตามปกติคุณจอยค่าการกลั่นเอยราคาน้ำมันเอยมันต้องวิ่งแรงกว่านี้นะครับเพราะว่าเพราะว่าภาพของตัว supply มันหายไปพอสมควรเลยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นคือค่าการกลั่นไม่ได้ดีดแรงนะครับและราคาน้ำมันก็ไม่ได้ขึ้นแรงอันนี้อาจจะเป็นจุดที่บ่งชี้ว่า จริงๆแล้วคนที่เทรดน้ำมันในตลาดโลกโดยรวมตอนนี้เขาก็กังวลในเรื่องตัว ความต้องการใช้น้ำมันเหมือนกันว่ามันอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนักนะครับแล้วก็พอสิ้นเดือนนี้ไปนะครับตัว supply ที่เพิ่มขึ้นจากฝั่ง OPEC Plus นะครับซึ่งก็จะเป็น step ในเรื่องการที่ให้เพิ่มกำลังการผลิตอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นจุดที่ถ่วงตัว upside น้ำมันเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยให้ระวังแล้วกันว่า Energy อ่ะอาจจะเป็นจุดที่ ราคาน้ำมันดีดตัวสั้นๆมาและอาจจะมีการปรับฐานได้อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยถ่วงตลาดโดยรวมในช่วงถัดไปนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นภาพที่เราคงต้อง ให้ความระมัดระวังนะครับในส่วนตัวระยะสั้นเองตลาดคงรอดูถ้อยแถลงเจอโรมพาวเวลนิดนึงในงานแจ็คสันโฮแต่ถามว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหมผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่า ตลาดเองคาดหวังว่าเขาจะ mention ชัดๆเรื่องตัวการวางเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยนะครับหมายความว่าถ้าเงินเฟ้อ ระหว่างทางมันดีดตัวสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเฟดก็ยืนยันว่าใช้เงินเฟ้อเฉลี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้เป็นเอ่อเป็นจุดนะครับหรือว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวนะครับอันนี้ก็จะทำให้ตลาดมั่นใจมากขึ้นว่าการใช้นโยบายการผ่อนคลายระยะยาวยังคงใช้อยู่นะครับโดยรวมตลาดก็ก็คงเป็นภาพนี้ครับเป็น sideway เพราะปัจจัยภายในบ้านเราเองอาจจะไม่ได้มีภาพบวกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นการเลือกเป็นรายตัวกรอบวันนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แนวรับก็ หนึ่งสามศูนย์หก ครับสำหรับตัวตลาดภาคบ่ายวันนี้ครับผม
ภาพของของตัวตัวน้ำมันที่คุณได้พูดพี่พี่ถามย้อนไปนิดนึงคือแน่นอนว่ามันจะกระทบกับเราเพราะว่าต้องตอนนี้ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้หุ้นกลุ่มพลังงานก็จะเป็นหุ้นที่มี
ครับ
market cap ใหญ่ที่สุดในบ้านเราอยู่ดี ถ้าจะมีการลดน้ำหนักจริงๆอันนี้ก็น่าจะน่าจะกระทบพอสมควรเหมือนกัน
ครับผม ครับคือคืออย่างเงี้ยน้ำมันคือเบรกสี่สิบหกเหรียญต่อบาร์เรลต้องบอกว่า เป็น pattern ที่โอเคไหมเป็นโอเคเป็น pattern ที่โอเคนะครับแต่ว่า เอ่อกลับดูอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นนะคุณจอยน้ำมันควรจะขึ้นแรงกว่านี้นะครับ
อืม
เออแล้วค่าการกลั่นก็ไม่ได้ดีดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นเป็นบวกจริงแต่ว่าเป็นบวกแคบๆก็เลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าเอ๊ะมันมันกำลังสะท้อนถึงตลาดเองเนี่ยไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับว่าภาพตัวราคาน้ำมันจะ sustain มากแล้วก็เริ่มกังวลมากขึ้นในเรื่องตัวการลดน้ำหนักของพวกเอ่อ index fund นะครับหรือว่า passive fund กองทุนที่ลงทุนตามดัชนีนะครับพอย้อนกลับมาที่บ้านเราเองเนี่ยนะครับใครที่คิดว่าจะมาเก็งกำไรจากประเด็นนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นประเด็นประเด็นระยะสั้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ
อืม
เอ่อค่ากลั่นวันนี้นะครับเทียบกับเมื่อวานก็ลดลงมานิดนึงนะครับแม้ว่าโดยภาพรวม หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยค่ากลั่นอาจจะ มีภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาก็ตาม แต่ว่ามันยังไม่ได้ฟื้นตัวแบบเร่งตัวขึ้นมามากนะครับ
อืม
แล้วก็เราเห็นว่าหุ้นอย่างปตทสผตามปกติเนี่ยตอบรับบวกด้วยเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะนะครับมันดูตื้อๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดบ่งชี้ว่า นักลงทุนเองก็เริ่มมีความกังวลนะครับต่อสถานการณ์ของ outlook เรื่องราคาน้ำมันเรื่องราคาพลังงานเหมือนกันนะครับพอกลับไปดูขาปิโตรเคมีบ้าง spread โดยรวมนะคุณจอยในในสัปดาห์ล่าสุดที่เราดูโดยเฉลี่ยเนี่ย เอ่อ spread ปิโตรเคมีมีเยอะมากนะครับยี่สิบกว่า product นะครับที่ relate กับตัวหุ้นไทยเนี่ยประมาณสักสองในสามก็เป็น sideway down คือยังเป็นลงอยู่นะครับอันนี้ก็ซ้อนว่าไอ้ตัว supply ใหม่ๆที่จีนที่มันเปิดขึ้นมานะครับทั้งพวก aromatic ทั้งตัว olefin เองหรือว่าพวก พี ที เอ พวก PET เองเนี่ยมันก็ยังถ่วงนะครับ upside ตัว sector ปิโตรเคมีบ้านเราอยู่นะครับงั้นโดยภาพรวมเองก็
อืม
sector นี้ก็ ยังไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อนในตลาดอย่างที่คาดหวังกันนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันจะเบรกสี่สิบหกเหรียญขึ้นมาแล้วก็ตามครับผม
เออจริงวันนี้พอดูปุ๊บน้ำมันน้ำมันก็ดูทรงตัวปิโตรเคมีทรงตัวโรงกลั่นทรงตัวนะคะแม้ว่าจะมีประเด็นบวกแต่เขาดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยให้น้ำหนักกับประเด็นบวกรอบบ้านสักเท่าไหร่ ทั้งที่มันเป็นประเด็นมันเป็นประเด็นสำคัญด้วยนะ
ครับ ก็เลยก็ ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นประเด็นบวกใช่แต่ว่าการว่าระยะสั้นก็ยังไม่เล่นเลยก็ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีแรงหนุนเข้ามาเนี่ยนะครับพอช่วงที่
อืม
ผลกระทบเรื่องพายุมันหมดแล้วไปเนี่ยนะครับแล้วก็ใกล้ๆช่วงที่ ทางฝั่งตัว Exxon จะถูกลดน้ำหนักเองเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะหุ้นไทย ในกลุ่มตัว sector energy เองนะครับพวก relate กับน้ำมันเองอาจจะมีการปรับฐานตามหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเป็นประเด็นที่เราต้องตามดูนะครับในเชิงรายละเอียดครับผม
มันจะเป็นช่วงประมาณไหนคะคุณเอสหรือว่าระหว่างนี้เราก็จะเห็นการทยอยลดอยู่แล้ว
เอ่อคือปกติเวลาเคสแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ ส่งผลบวกมันส่งผลบวกมาอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับคือตอนนี้เอง เอ่อวันที่ยี่สิบหกแล้วคุณจอยนะครับ
อืม
ขณะที่ตัวการลดหนัก Exxon จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าใช่ไหมครับ
อืม
เออเพราะฉะนั้นคือจนถึงตอนนี้หุ้นกลุ่ม Energy ยังไม่ได้มีแรงขับเคลื่อนเชิงบวกเข้ามาผมเลยคิดว่าตอนนี้เราก็ต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะ จากที่จะ trading buy อาจจะรอซื้อที่ลึก กว่าดีกว่าไหมนะครับเพราะว่ามีใจถ่วงรออยู่ข้างหน้าครับผม
อืมค่ะอันนี้เป็นภาพรวมนะคะให้คุณผู้ชมเห็นภาพล่วงหน้าไว้ก่อนเลยจะได้เพิ่มความระมัดระวังแต่กลุ่มที่มาเนี่ยสิพี่งงกลุ่ม
ครับ
กลุ่มแบบเมืองเมืองไทยกลุ่มอย่างสวัสด์อย่างเงี้ย มาวันนี้มาแล้วมาแบบมาแบบรุนแรงด้วย
ครับ ครับอันนี้ต้องต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าวันนี้ทำไมพวก consumer finance โอ้โหเล่นกันดูเดือดมากนะครับร้อนแรงคือต้องบอกว่ามันมี
อืม
outlook ที่เป็นบวกของหุ้นตัวหนึ่งซึ่งตลาดเองเนี่ยมีการ analyst meeting ไปเมื่อวานนะครับก็คือตัวธานีนะครับคือธานีเนี่ยในภาพรวมเนี่ยตลาดเห็นนะครับในแง่ตัวคุณภาพสินทรัพย์น่าจะพ้นจุดต่ำสุดแน่ๆนะครับในช่วง ไตรมาส สองที่ผ่านมานะครับแล้วก็สัญญาณสินเชื่อ loan growth เนี่ยมันดูดีกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดเองเลยมีการอัปประมาณการขึ้นนะครับหมดเลย ราชธานีลิสซิ่งเนี่ยหลังการเพิ่มทุน เอ็กซ์ อาร์ เมื่อวานไปก็ก็เลยเป็นโมเมนตัมบวกที่ตลาดอัปเกรดแล้วก็เป็นหุ้น top pick ของหลายๆค่ายนะครับรวมทั้งเราด้วยในวันนี้เองเนี่ยนะครับซึ่งมีการปรับมูลค่าพื้นฐานขึ้นนะครับพอธานีมันมีแรงเก็งกำไรเข้ามาเนี่ยนะครับในแง่จิตวิทยาตลาดเองหาประเด็นบวกใหม่ๆในการลงทุนอยู่แล้ว
อืม
ไอ้พวกกลุ่ม non bank ทั้งหมดมันก็เลยมีการเข้ามาเก็งกำไรนะครับอย่างเช่นตัวสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี เนี่ยถ้าถามว่า outlook ตลาดมองกำไรในไตรมาสสามดีไหมก็ยังคงมองว่าเติบโตในเพราะถ้า เอ็ม ที ซี เองเนี่ยตลาดมองว่ากำไรอาจจะยังทำ high ต่อเนื่องในซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่า เราแยกในเรื่องการลงทุนออกมานะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี หุ้นที่เกี่ยวกับจำนำทะเบียนรถเนี่ยภาพหลักของของตัวอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นเป็นภาพที่ตลาดกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคุณจอยเพราะว่าความเสี่ยงในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยที่ net interest margin จะไม่ได้สูงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า แบงก์ชาติเข้ามาควบคุมนะครับแล้วก็ คู่แข่งขันที่อาจจะเข้ามาใหม่ในอุตสาหกรรมอย่างตัว
ออมสิน
ออมสินนะครับที่รออยู่ ซึ่งเราเห็นเลยว่าหุ้นจะเป็นลักษณะการที่ดีดเก็งกำไรบวกขึ้นมาแล้วก็มีการลดน้ำหนักออกมานะครับแต่ว่ากลับกันผมว่าธานีเองเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ นักลงทุนในส่วนใหญ่เองเนี่ยลดน้ำหนักกันออกมาเยอะมากแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นปัจจัยบวกอะไรเข้ามาแต่ตอนนี้มันเป็นภาพที่กลับกันว่าเอ๊ะมันเริ่มมีปัจจัยบวกเข้ามาแล้วคำถามคือเขาโดนผลกระทบในเรื่องตัวคู่แข่งขันใหม่เรื่องตัว ออมสินไหมคนละตลาดกันเลยนะครับ
อืม
นี่คือสินเชื่อในส่วนตัว อุตสาหกรรมรถบรรทุกนะครับแล้วก็จะมีพวกสินเชื่อ luxury บ้างนะครับเออเพราะฉะนั้นภาพรวมก็เลยผมคิดว่าถ้าลงทุนนะครับผมว่าธานีน่าสนใจลงทุนนะครับแต่ถ้าเก็งกำไรสวัสดิ์ เอ็ม ที ซี ก็เล่นก็ตาม pattern เทคนิคไปว่าช่วงที่มีปัจจัยบวกเข้ามามันก็จะมีการ rebound ขึ้นมาแต่ภาพหลักเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อนักลงทุนต่างชาติเองยังลดน้ำหนัก sector นี้อยู่ก็ให้ความระมัดระวังกันแล้วกันครับ
อืม ค่อยเข้าใจแล้วเพราะตอนแรกพี่ว่า เอ๊ะ ปัจจัยของ เอ็ม ที ซี กับสวัสดิ์มันยังอยู่เลยนะ เรื่องความเสี่ยงดอกเบี้ย เรื่องคู่แข่ง ที่ยังไม่ได้เห็นเขาแสดงศักยภาพอะไรมากมายนักด้วยนะ แต่ทำไมมันถึงขึ้นอ๋อไปเปรียบเทียบกับตัวของธานีที่มี
ใช่ครับผม
analyst meeting เมื่อวาน แต่ว่าถ้าดูจากคุณภาพของสินทรัพย์ในการปล่อยสินเชื่อแล้วแตกต่างกัน อันนี้ต้องแยกด้วย
ครับผมแล้วก็ในเรื่องตัว โครงสร้างรายได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันก็จะมีการเก็งกำไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะตลาดเองคือมันเหมือนหาปัจจัยบวกอ่ะอย่างวันนี้หุ้นอะไรที่
อืม <laughs> อืม
outperform อ่ะ วี จี ไอ นะครับ
<laughs>
คือมี catalyst บวกเข้ามาเรื่องเคอรี่ตลาดรอมานานมากครับเรื่องเคอรี่เองเนี่ยพอ
ยื่นไฟลิงใช่ไหมพอมีข่าว
มีสัญญาณว่าที่ยื่น filing โอ้โหวี
อืม
จี ไอ นี่คือ perform ขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นภาพบวกที่ที่เราเห็นกันว่าตลาดเนี่ยหาปัจจัยหนุนใหม่ๆนะครับแต่ว่าเอาละมาดูว่า sector อะไรที่มัน sector เดิมๆที่มันยังดีอยู่แล้วมันยังไปได้ผมพูดเสมอว่าอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะครับยังดีนะครับ โอ เอส พี หาดทิพย์นะครับตัวอิชิ
อืม
ยังเป็นหุ้นที่กำไรไตรมาสสามไตรมาสสี่ยังมีพัฒนาการเชิงบวกที่เราคงแนะนำต่อเนื่องนะครับ ส่งออกก็ยังคงชอบตัว Thai Union Frozen นะคุณจอยนะครับที่ยังคงแนะนำต่อเนื่องแล้วก็เป็นรายตัวพวกไวโลจิสติกนะครับที่กำไรอาจจะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในช่วงไตรมาสสาม ภาพของตัว ลูกค้าเนี่ยนะครับฟื้นตัวตามอุตสาหกรรมตัว อะไรนะตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ก็เป็นภาพอะไรที่ เอ่อต้องมองหุ้นนี้มันมีผลประกอบการที่มันจับต้องได้หน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่มีโอกาส outperform ชิ้นส่วนเทคนิคที่เราแนะนำมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็ยัง outperform ดีนะครับหลายๆตัวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมคิดว่าคงต้อง selective กันมากพอสมควรภายใต้สถานการณ์ตลาดปัจจุบันซึ่งเล่นกันค่อนข้างจะ ผันผวนเป็นรายวันแล้ว sector rotation เนี่ยเปลี่ยนเร็วมากนะครับแต่อะไรก็ตามที่ เอ่อ valuation มันยังถูกอยู่หรือว่าเห็น growth momentum ที่มันไปได้ต่อเนื่องเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยยังคง มีการ allocate นะครับเงินเข้ามาต่อเนื่องครับผม
อืม วันนี้แฟนคลับคุณเอสมาจริงๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมบอกว่าถือมีอยู่แล้วล่ะทั้งตัวของหาดทิพย์แล้วก็ตัวของ โอ เอส พี งั้นมาดูกันทีละตัวดีกว่าว่าทิศทางเป็นยังไงนะคะดูหาดทิพย์ก่อน
ครับ
หาดทิพย์ที่เราคุยกันตั้งแต่เราคุยกันตั้งแต่
หาดทิพย์เนี่ยพีอี
เซ็ตอิน ปลายปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ที่คุณจอยเอ่อกับผมเนี่ยคุยกันในงานสัมมนาด้วยว่าเอ่อภาพของตัวธุรกิจเนี่ยนะครับมีพัฒนาการบวกเข้ามาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยสะดุดไปนิดนึงในเรื่องตัวโควิด สิบเก้า แหละซึ่งเราก็เห็นกันว่าไอ้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มันหายไปในโซนภาคใต้เนี่ยมันก็อาจจะกระทบเรื่องกำลังซื้อบ้างซึ่งถามว่ากระทบไหมกระทบครับแต่ว่ายอดขายโดยรวมเนี่ยไม่ได้ drop เยอะมากนะครับและอันที่สองก็คือไอ้เรื่องการปรับปรุงนะครับโรงงานอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยนะครับย้ายมาเนี่ยต้องบอกว่าช่วยลดต้นทุนได้เยอะมากนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องการกระจายสินค้าได้ดีขึ้นด้วย เอ่อมันเลยเป็นจุดที่ธุรกิจเครื่องดื่มบ้านเราเนี่ยมันโตดีตอนนี้คือโตดีเรื่องการปรับโครงสร้างภายในนะครับ เอส จี แอนด์ เอ ลดลงนะครับยอดขายไม่ได้ drop เยอะเท่าอุตสาหกรรมอื่นๆแล้ว พี อี ของตัวหาดทิพย์เนี่ย เอ่อถ้ามองกำไรเป็น forward เนี่ยตอนนี้ประมาณเก้าเท่านิดๆคุณจอยก็ต้องบอกว่า พี อี ยังค่อนข้างถูกอยู่นะครับล่าสุดเอ่อทาง นักวิเคราะห์เรานะครับก็มีการปรับประมาณการนะครับแล้วก็ target price ขึ้นนะครับเป็น สามสิบสี่จุดห้า นะครับอิง พี อี สิบเอ็ดจุดห้า เท่านะครับก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าย่อลงมาก็ค่อนข้างสะสมกันได้นะครับยังซื้อลงทุนกันได้อยู่ในแง่ pattern เทคนิคเองเนี่ยราคาหุ้นไม่ควรย่อหลุดบริเวณยี่สิบห้าบาทนะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วควรจะยืนยี่สิบห้าได้แล้วก็เป็น sideway up ไปครับ
อืมค่ะ volume เข้ามาด้วยนะคะ หลังจากประมาณแบบช่วงตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา volume เข้าตลอดเลย
ครับผม
ค่ะ โอ เอส พี ล่ะคะ มีคุณผู้ชมบอกว่ามีทุนแถวๆสี่สิบบาท อันนี้ต้องถืออึดมากนะเนี่ย
ครับ โอ เอส พี จริงๆกำไรไตรมาสไตรมาสเอ่อสองเนี่ยต้องบอกว่าดีอย่างที่เราคิดเลยนะครับคือดีกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้นะแต่ว่าหุ้นเองเนี่ยกลายเป็นว่ามันเล่น wave นะครับขึ้นไป สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แล้วก็ปรับลงมาลึกเลย สามสิบแปดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่วิ่งตาม Market Momentum เหมือนกันนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับคือ outlook โดยรวมยังเป็นบวกเหมือนเดิมแต่ว่าโซนบริเวณ สามสิบแปด สามสิบเก้า นะครับ เริ่มเห็นสัญญาณนะครับผู้บริหารเนี่ยซื้อหุ้นกลับเข้ามาอันนี้ก็เลยผมคิดว่ามันเป็นจิตวิทยาบวกๆคล้ายๆกับตัว
อืม
เค ซี อี นะครับช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ราคาหุ้นอยู่แถวสัก ยี่สิบ บาทนะครับที่ มีภาพของตัวผู้บริหารซื้อหุ้นเข้ามาก็อาจจะเป็นตัวที่ดึงความเชื่อมั่นในการลงทุนได้บ้างนะครับ โอ เอส พี จริงๆต้องบอกว่าการโตระดับ Double Digit ของเขาเนี่ยเป็นเป็นภาพบวกมากแล้วนะครับเพราะเป็นหุ้นที่ ความปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่ากระแสเงินสดเนี่ยมีความแข็งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมหุ้นแบบนี้นะครับในช่วงที่ตลาดผันผวนจริงๆแล้วควรจะ outperform ตลาดนะครับก็มูลค่าพื้นฐานเราขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับเป็นสี่สิบแปดบาทนะครับตรงนี้ผมคิดว่า
อืม
พี อี มัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เท่า ก็ต้องบอกว่ายังยังสามารถลงทุนได้อยู่ครับผม
ค่ะ อันนี้สำหรับ โอ เอส พี สี่สิบแปด แต่ว่าน่าสังเกตนะคะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หลายๆ หลายๆเจ้า โบรกเกอร์หลายๆเจ้าเหมือนกันมาเชียร์ โอ เอส พี
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นมุมมองที่ไกลสักนิดนึง
โอ้
ก็คือมองไปถึงไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ แล้วก็ปีหน้าไปเลยนะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่า โอ เอส พี เนี่ยกำไร ปีนี้น่าจะโตดีนะครับโตดีต่อเนื่องนะครับที่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มเนี่ยจริงชอบตัวไหนเนี่ยผมว่าจริงๆได้ได้เกือบทุกตัวนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละตัวมันมีมุมในการลงทุนต่างกันนะครับ หาดทิพย์เอ่ยตัวอะไรนะตัวอิชิเอ่ยนะครับซึ่งก็มี product ใหม่ๆที่เริ่ม launch ออกมาเยอะขึ้นในช่วงไตรมาสสามก็ต้องไปรอดูว่าภาพของตัวออเดอร์จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือแม้แต่ตัว โอ เอส พี ซึ่งกระแสเงินสดแข็งแรงมากครับแล้วก็ถ้าตลาดเหวี่ยงแรงๆผมว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวนึงที่มีโอกาส outperform set ก็คือ น่าจะให้ return ที่ที่ดีได้นะครับไม่ว่าตลาดอาจจะมีช่วงปรับช่วงอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเวลาตลาดมันผันผวนในเชิงลบเนี่ยนะครับหุ้นที่กระแสเงินสดมั่นคงจะเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่ตลาดเองเนี่ยเลือกที่จะมาพักเงินนะครับและอีกภาพหนึ่งก็คือทิศทางการเติบโตของผลประกอบการเนี่ยยังเป็นอะไรที่เราคาดหวังได้ด้วยนะครับไม่ใช่หุ้นที่เอ่อเล่นไปกับโมเมนตัมอย่างเดียวแต่ว่าผลประกอบการเองไม่มาตามครับผม
อืมค่ะ มาดูที่ตัวของโอริบ้าง จริงๆกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ก็มีมีตัวที่แบบไปกับตัวที่ไม่ไปเลย <laughs> โอริโอริเป็นตัวที่ไปอ่ะ
ครับ จริงๆเอ่อต้องบอกว่าโอริเนี่ยโอ้โหภาพของ pattern นี่คือว่า sideway ถึง sideway up นะครับดีกว่าดีกว่าตัวที่ผลประกอบการดีๆนะครับอย่าง
อืม
Asian Property นะครับด้วยซ้ำไปนะครับจริงๆในกลุ่มนี้ถ้าเราดูดู
อืม
pattern หลักๆเองเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวที่เป็น pattern sideway up นะครับคืออะไรบ้างก็จะมีตัวศุภาลัยนะครับมี Asian Property แล้วก็ Ori นะครับ ในเชิงปัจจัยพื้นฐานนี่เราค่อนข้างชอบนะครับศุภาลัยกับตัว Asian Property มากกว่านะครับแต่ในแง่โมเมนตัมเองต้องบอก โอริเนี่ย โอ้โห outperform ดีนะครับถ้าเราเก็งกำไรนะครับก็แนวต้านเนี่ยเป้าหมายหลักตอนนี้ดูที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าก่อนกับแปดบาทนะครับแล้วก็ แนวรับอยู่ที่เจ็ดบาทยี่สิบคือ pattern ขึ้นมาแบบนี้คุณจอยไม่ควรย่อหลุดบริเวณเจ็ดบาทห้าตังค์นะครับสำหรับตัวโอริครับผม
อืมอ่าให้คุณผู้ชมก็ก็ติดตามด้วยแล้วกันนะคะ มาถึงตัว อี เอ
อี เอ นะครับ อี เอ นะครับก็ หลังจากผลประกอบการออกมานะครับหุ้นก็เป็นภาพของการพักตัวลงมานะครับแถวเส้นสองร้อยวันจริงตรงนี้สามารถเราพอจะเทรดกันได้ไหมก็พอจะเทรดได้นะครับแต่ว่าแรงขับเคลื่อนของหุ้นเนี่ยนะครับช่วงนี้เป็นช่วง high season ของพลังงานลมต้องลุ้นครับว่าพลังงานลมจะดีเหมือนปีที่แล้วไหมถ้าดีเนี่ย อี เอ ก็อาจจะมี gap ในการ trading ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นเก็งกำไรนะครับถ้าเล่นเก็งกำไรเนี่ย แนวรับนะครับ สี่สิบสามจุดสอง นะครับเป็นระดับที่ไม่ควรย่อหลุดนะครับแล้วก็ สี่สิบสี่ บาทบวกลบเนี่ยเรา trading buy ได้นะครับมองเป้า สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหลุด สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสามจุดสองห้า เนี่ยในแง่ของการเก็งกำไรจะต้องหลบออกมาก่อนครับผม
อืม ก็ดูดูพยายามดูโลทางซ้ายมือไปด้วยสำหรับใครที่เก็งกำไรนะคะ
ครับผม
ค่ะ ปูนใหญ่ถือต่อได้ไหม ถึงเวลาที่เขาเงียบนี่เขาเงียบสุดใจเหมือนกันนะคะ
ครับเอ่อปูนซีเมนต์ไทยเป็นช่วงพักนะครับแล้วก็เวลาราคาน้ำมันมัน sideway up ขึ้นมาเนี่ยนะครับตลาดจะ concern ในเรื่องตัวต้นทุนนาฟซ่าที่มันขึ้นนะครับ
อืม
งั้นภาพรวมหุ้นจะโดนลบหลังมาคือภาพแบบนี้นะครับเอ่อถ้าเป็นคนเล่นสั้นจะยังไม่เข้านะครับจะรอดูสัญญาณก่อนนะครับถ้าเป็นนักลงทุนกรอบไหนน่าซื้อนะครับปูนซีเมนต์ไทยต้องเวลาซื้อเนี่ยต้องเล่นรอบนะครับ เอ่อเน้นต้นทุนให้ต่ำนะครับคือสี่ร้อยไอ้สามร้อยสี่สิบ ลงมานะครับจะเป็นจุดในการซื้อจุดแรกนะครับแล้วก็อาจจะซอยไม้ซื้อนะครับทุกๆยี่สิบบาทนะครับจะไม่เป็นการซื้อทีเดียวไม้เดียวนะครับสำหรับตัวปูนซีเมนต์ไทยกับ pattern ตอนนี้ครับผม
อืม แล้วที่มีอยู่แล้วไม่ได้ขายด้านบนตอนขึ้นไปใกล้ๆสี่ร้อยนี่ทำไงดีคะ ถือต่อได้ไหม จริงๆเขาก็มีเขาเขาจัดอยู่ในหุ้นที่ก็มีปันผลแหละในการที่จะซื้อลงทุนแล้วรับปันผล
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าก็จะเป็นรอบไปนะครับคือเวลามี
อืม
factor ในเรื่องตัว ราคาน้ำมันที่มันขึ้นนะครับมันก็จะเป็นแรงถ่วงจริงก็บอกว่า ปูนซีเมนต์ไทยกับตัว พอ จี ซี เนี่ยเป็นสองหุ้นที่มีขาปิโตรเคมีแล้ว outperform ตลาดที่สุดนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะผลการไตรมาสสองเขาเขาดีนะครับจากพวก olefin แหละมันฟื้นตัวนะครับเออผมแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับคือใครที่มีอยู่แล้วไม่ได้ขายเลยเนี่ย ถ้าหลุด สามร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะแบ่งขายไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
อืม
เป็นการทำ short against port นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มีนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าลงไปแถวสักต่ำกว่าสามร้อยสี่สิบค่อยอาจจะไปเพิ่มก็จะได้ gap สักสิบบาทครับผม
อืม ค่ะ เอาจะได้จะได้สบายใจมากขึ้น ปิดท้ายที่ ไอ วี แอล ค่ะ
ไอ วี แอล นะครับ สัญญาณ spread สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าทรงตัวแล้วกันคือขึ้นมานิดๆนะครับมัน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังเป็นเลเวลที่ต่ำกว่าร้อย เหรียญต่อตันอยู่นะครับภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า เอ่อ year on year เนี่ย earning ของ ไอ วี แอล เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย drop จากปีที่แล้วแน่ๆปีที่แล้วเนี่ย spread ตัว พี ที เอ เนี่ยดีมากนะครับแต่ว่าไตรมาสสองเนี่ยจะดีขึ้นไหมเนี่ยนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆลุ้นนะครับ เอ่อภาพรวมหุ้นยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับถ้าจะกลับเป็นขึ้นเนี่ยจะต้องเห็นการเบรกนะครับบริเวณเอ่อ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปนะครับคำถามคือ spread ประมาณสักเก้าสิบเนี่ยนะครับราคาตรงนี้เหมาะสมในการลงทุนไหม ต้องบอกว่าเหมาะสมนะจริงๆแล้วคือเลเวลของตัวเก้าสิบเหรียญต่อตันเนี่ย เอ่อตัว ไอ วี แอล ก็ควรอยู่แถวนี้แหละยี่สิบห้าบาทบวกลบนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เทรนด์ของตัว spread มันดูเหมือนจะยังหักลงอยู่คุณจอยก็เลยเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเดี๋ยวรอดูสัญญาณนิดนึงถ้า
อืม
spread เริ่มขึ้นแบบเร่งตัวอาจจะเป็นจุดที่เราค่อยๆ allocate เข้ามาหรือใครรู้สึกว่าตรงนี้มันถูกแล้วนะครับเราซื้อลงทุนเนี่ย เอ่อก็พอที่จะทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นนักเก็งกำไรเข้าไป trading ตรงนี้นะครับคุณจะมีจุดถอย ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับหรือ ยี่สิบสามจุดเจ็ด จะต้องหลบออกมาก่อนครับผม
ค่ะ คุณเอส คุณผู้ชมบอกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปขอขอ เอ ไอ กับ เอ ไอ อี ก่อน เอ ไอ กับ เอ ไอ อี เอ ไอ กับเอ
เอไอ นะครับ
ไอ อี
โอ้ เอ ไอ นี่ก็ต้องบอกว่า ขึ้นนะครับขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวหุ้น เอ ไอ
อืม
เอ่อตัวนี้เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเราไม่ได้เอ่อ cover นะครับในเชิงปัจจัยพื้นฐานเข้าใจว่าหุ้นเองเนี่ยออกไปนานนะครับแล้วเพิ่งกลับมาเทรดใหม่นะครับ
พื้นฐาน
เพิ่งกลับมาเทรดใหม่ ได้ได้ไม่นานมากนักนะครับคือหุ้นออกไปตั้งแต่น่าจะสักปีหนึ่งห้ามั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับ pattern เป็นขาขึ้นนะครับ pattern เป็นขาขึ้นบาทหกสิบเป็นระดับที่ไม่ควรย่อหลุดครับแล้วก็การฟื้นตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาจะมี gap นะครับบริเวณ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับเป็นเป้าหมายหลักก่อนนะครับก็ดูตรงนั้นก่อนแล้วกันสำหรับ เอ ไอ ส่วน เอ ไอ อี นะครับอันนี้เป็นบริษัท แม่ลูกกันนะครับเอไออี
แม่ลูกกัน
เนี่ยก็อืมเป็น sideway up มาเหมือนกันนะครับ เออ pattern ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือ เออระวังแนวรับเนี่ยนะครับจริงๆมันก็ดูเป็น percentage ลึกนะห้าสิบเจ็ดตังค์กับบริเวณห้าสิบสองตังค์ไม่ควรย่อหลุดนะครับแต่ถ้าหุ้นเบรกเจ็ดสิบสามได้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ pattern ขาขึ้นแรงๆเนี่ยมีโอกาสเลยนะครับ
อืม
ก็อาจจะเก็งกำไรกันดูนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกนิดนึงเราไม่ได้ตามในเชิงพื้นฐานนะครับต่อตัว เอ ไอ กับ เอ ไอ อี นะครับก็ขออนุญาตตอบในเชิงเทคนิคแล้วกันครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมที่จริงๆท่านนี้ทนถือมาตั้งนานจนตอนนี้กลับมาที่ทุน ลองดูเรื่องสัญญาณทางเทคนิคประกอบด้วยละกันนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณเอ็ดมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นี่เป็นภาพรวมนะคะ ในอีกหนึ่งมุมมองวันนี้ คุยกับคุณเอ็ดได้ยาวๆนิดนึง พี่ใหม่ติดภารกิจ พี่ใหม่ติดภารกิจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตอบคุณผู้ชมทุกๆคำถามไม่รู้ข้ามใครไปหรือเปล่า แต่ว่าภาพโดยรวม ภาพโดยรวมเซตยัง เป็น sideway เดี๋ยวดูนิดนึง บ่ายนี้เหมือนจะกลับมาคึกคักอีกทีนะคะ เหมือนจะกลับมายังยังยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ให้เราได้ให้เราได้อุ่นใจ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จะเป็นแนวต้านสำหรับการลงทุนบ่ายนี้ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยหก เป็นแนวรับนะคะ ที่คุณเอสมองไว้ ยังต้องเลือกลงทุนเป็นรายตัวอยู่ดี แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยในกลุ่ม น้ำมัน เพราะว่าแหมแม้ว่าจะมีข่าวเข้ามาแต่ว่าราคาไม่ตอบสนองเลย แล้วเบรนท์คุณคุณเอสบอกว่าถ้ายืน สี่สิบห้า ได้ อันนี้มีโอกาสลุ้นนี่ สี่สิบหก ละ สปยังไม่ไปไหนเลย เริ่มซึมๆ ยังซึมๆอยู่เลยนะคะแถวๆ เก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบ วันนี้วันพุธเช่นเคย เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่ง ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเรียนกันกับจารย์บีเหมือนเดิมนะคะ มาหาหุ้นต้นเทรนกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้หุ้นต้นเทรน ยังมีอยู่หรือเปล่า หน้าตาจะเป็นยังไง สูตรในการหาคุณผู้ชมจำได้ไหม ว่ามีสูตรอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวมาเรียนกัน ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่นึงช่วงหน้ากลับมาค่ะ